ไปดิมื้อนี้ก็พบกับเฮาท่ายางพากินเนาะมื้อนี้เฮาก็จะได้ไปเลาะทุ่งให้ทุ่งนากับทีมงานเฮา3-4คนเนาะนี่กับรถอีแตนไทนามีแต่รถอันนี้สภาพเดียวเนาะบุกทางนี่ได้เอาสิเป็นเวลาเฮาไปเบิ่งนํากันเนาะบ่มีขักเตอร์เหรอกึ้นเตอร์ขับเบียนรถใช่ไหมขเบียนรถนี่โหน้าจอมชวนแล้วนี่โอ้ทะเบียนรถนะของเจ้าประเทศใด อินดีอินดีนี่ทะเบียนรถติดต่อไรเนาะอันนี้สอฟอรับจ้างเอา罗เอา罗เอา罗เราสตาร์ตสตาร์ตตึ้งเดินทางไปไม่มีโอกาสเจเนาะเอาบรลลี่น้ำกันเนาะเราจะไปกินจีนนหอยแก้มเหล่านาะมื้อนี้ สลงมือแล้วเนาะเอาเครื่องนี่ทีมันเขากำลังเอาเครื่องชิลิวทุ่งนาเบอร์เนาะเอาหม้อรูปกลมนะเสร็จแล้วสิบนาทีแล้วไหมวะเหล่าเนาะซิงกะนี่เฮ้ย ทุง่งนาเนี่ยเพียงนี่เนี่ยเอาไปเชียงสายดิสิขเขาจะลงมือเก็บหอยอยู่ทุ่งนาเนาะหอยธรรมศาสตร์หอย,าาหอยหนาเขาก็ประมาณกี่เดือนวะสะเดือนหนึ่งได้เนาสะสักโบเมนอันเฮาผู้นะกี่เดือนแล้วประมาณเดือนปลายแล้วเนาะนี่งามแล้ว Đây là thính na thì họ sẽ tay lấy cạn picnic của chúng ta đây, ho hay bị lũy đó, cái này ừ, thùng nào. กมากวมนเรื่จิมาสาธิตปินอันสว่ามันเรือมาสาธิตปินเบคือคับ

อ่ออา park, อ room room. ได้แล้วเนาะสาชิตบุรุษอธิบายบุรออ๋ออธิบายเองเนึกนี่เป็นหอยเนาะเฉยยู่หอยนาเราจะเพี้ยนเมนูเฮ็ดเฮ็ดยนสัาปตําหอยเนาะตําหอยตําหอยทะเลตําหอยทะเลหอยแล้วมันตําชีเด้อ เอาวาจะเบียคือบรเด้นี่อดเบียคือสวัสดีครับผมชื่อเบียคือเบีคือเอาไปน่าวรูอยู่ให้อยู่นาคือเกาเฮ้ยลุงท่าหนามาตีิเลย เดี๋ยวมือก้องจะไปสาธิตหอยแถวเบื้องเนาะก็มีเอี๊กก็ไปเอี๊กมามีทางเด้ก็ไปดมูมีทางนี้เฮ้ย <c oughs> ไปทางนุ่มดู๊กเอาไปไปทางนั่นเนาะเอาเขาก็ยังได้หอยครึ่งหนึ่ง,ง,งเลยเนาะยังไม่ได้พอะเลยเก็บต่อไปเนาะ ตามต่อไปนี่อ๋อผู้นี้สิมือดีสิมือดีเมื am am hill, so ่อห็นหนาคุณลึกลับตาดีเว้ยยำให้ย้ำนะอยู่บ้านอยู่เฮือนก็หอนเนาะมาลินตามทุ่งให้ทุ่งน่โซนี้ก็เป็น่วงเป็น่วงสิงเนาะ่จ็บเจจดเขายังบ่สิง เรามาลินตามทั้งไห้ทั้งนาเนาะอ,อากาศฮอนเดยอยูเฮื่อนก่อนหอยชี้แกมเล้าหอยชี้แกมเล้ามีอยู่นหนไหมอู้อปลาปลาปลาเบิ้งเบิ้งเอาวะเบิ้งเบิ้งถ่ายเกินขิดบ่ เหินหินหินเออคอเนาะคอไปเจ้าคอมันไม่ถ่ายให้เลยซ้อนสวอนชืน่อปลาเนาะนี่ปลาชื่อปลาปลาลอยนะปลากระกังเอาโลเลยโลเลยทำอะไร คุณไงนั่นไงโอ้ผ well er. ah ู้ช่วยคุณล้วสวัสดีครับผู้ช่วยแบคคือขอสาบซอนเลยยกเอ้าสวัสดีครับผู้ช่วยแบคคือครับบรรยากาศดีลมลมตองวิววิว เขา,าจะตัดภาพไปตอนเขาเก็บหอยแล้วแล้วสำเร็จแล้วตอนเขาไปจะไปปรุงแตงอาหารเนาะเขาจะตัดภาพไปตอนนั้นเลยเอ,เ,อเอาเขาก็เก็บหอยเรียบร้อยแล้วเนาะต่อไปก็ป,ปรุงแตงเมนูเนะาะทั้งเชียบเขาเนี่เชี่ยบเชี่ยบเชี่ยบมาคูเนาะอันนี้เชียบเชียบกระทะเล็กผู้ระทะชิงเราจะเป็นอะไรครับปลุกน้ำกันเนาะ <c ười> ต,ตุเร่ตุเร่ตุเร่ใหญ่เราเชี่ยบเนี่ Bây bước hoài nó Anh đi có pin hoài nó Hoài thì kiếp mà đấy say về la mua hôm qua nó Hoài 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 Nè, nàng phay lếp loài nó Tạm lại Ấu nọ xúc จ้จองหนูตรงนี้จ้องหนูจ้องหอยติฮ <laughs> ะาวิธีปรุงเจียวเชฟมากุอันนี้ว่หน่อยอนนึงจิกินเชฟนี่ยอ้ําน่ากินสุราหนึง่งว่านั่นผู้ชิมอันนี่ก็เชฟอีกผู้หนึงน่งว่าเนาะทุ่งไหทุ่งนาบอกได้ยินยินสบายบ่โอ้ยินสบายก่อ,น,อนไฟไปยินสบายปันใดละ Đây tạm cắt phúng chiếu đó Nhìn cô Mình đà, mình đà Chiếc mình đà đâu đi <laughs> Mình đà Chiếc chi hết menu sang chiếc Mà ướt khóc ta đâu Hả chiếc Menu mới khóc ta Săn mà lê, săn mà lê hoài พัดพปดัดสะแกงชอยข้นนโอ้โอ๋ให้นะคือเกาเสียบเสีรถเนาะนี well, so. to to oh. ่เนน่นม่ม่เล่นลเบรถนำเจียวเจียวสุมเจียวมะนาวเนาะพัเขาโอ้กปีเอากะปีมาไหมแล้วก็นำปลาเอาเป็นุ่น้องกันเนาะเอาเนาะอนนี่ก็วิธีแก้หวยเนาะขั้นตอนแก้หอย ตาแหงดูชิเม่นั่นนี่พวกเขาจิตัดต่อไปบอนนั่นตอนต่ำหอยได้เนาะอันนี้มันวิธีแก่หอยเอายิบดูทะเลหอยทะเลหอยทะเลโอ้ปนไดปนัดอันนี้คบไข่กกันนี่บุญรอดตัวควบนี่ตัวนึงอันนี้ผู้ช่วยเชียบเนาะ่เชียบเชียบแวียงด้อเชียบแวียงเอาอันนี้ดูเชียบซะอันนี้เชียบหมอเอ๋ด้อหมอเอ๋เชียบมวยซะนี่นะมวยกุน พอกเขิตัดไปตอนต่ำหอยเลยเนาะทุ่งหนางามๆก็ไมเห็นเขาเลือดให้เรามามีวิษาบาทว้าต่างเกิดก็โชยเอาเอาใส่มักน้าวเนาะขาการข้าวของหอยเขาจะเมื่อวุ้มเลยจริงเนี่ยมักน้าวก็สุดยอดเขาจะต่ำใส่ข้าวปุ้นเนาะเนี่ย xếp lốt, bọt nó mới nó nhoo hài nha chim chip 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 ส Dante, ุดยอดชูชงไฮ่งนาเบสุบเบสุบม e ีดอมีดอสไลโซมียังเราิดตามไปน้ำกันเนาะมีดเนี่ยอ๋อใส่หอมใส่หอมใส่ฮานี่ก่อนใส่ที่นี่บรีกินทิ่ทำแจมแมงดาเออแจมแมงดาวหอมใส่หเมิตรละมาสุดกอนกินลาสิกินลาสิ mọi người mà biết hết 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 đây, hết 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 ai là, hết xếp hết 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 จิฮทำหอยใส่ขอบปุ้นเนาะอยู่ใครอ,อ,อ,อยูย่นาคือเขาเขาจะตั้งกล่องป้าแล้วเขาจะกินเขากันเนาะถ่ายแล้วนะดีเท่นิมแล้วต้องนี่ไปเนาะ,ะกินเลยต่อไปชดชดชวชดขันเข้าเดียว

เว้ยกินเธอกินเธอเด,ยเดียวนี่สาสับกวดบรรยากาศดีกินสบายบรรยากาศยักกินเราสามารมารไม่ยามไม่เยอะไม่ยามไหนเนาะสยมากินตุสาา้สาวมากเลยต้ซานี่ว่ครับเมาเลยเึ้นมาเคยสีสดควยพวมักปานไดเนาะมักกับปุงนีน่ก่อน

เอาใช่นี่เซบอ้สุดยอดน้ำตาอะไรนิดเดียวโอ้เพ็ปเจาขอเวลาส่วนตัวเนาะขอกินเขาก่อนเจ้าก็ได้กินเขาเรียบร้อยแล้วเนาะดูนี้ก็ดีกับเพื่อนได้ว่าทำค่ำแล้วเนาะประมาณ xà muông là nó theo có để má thế toàn sầu là má thế chiết muông nó ờ thả mặc chip đi gọi ờ giờ nó cột like cột xe cột tít tám nó ờ ba đô cao sáu bài đi đô bọc la đô sáu bài đi lấy cột xe cho một studio ờ ba cột lấy cột xe đưa à ai chip đi gọi chốt về sắm đi nó ờ mua gặp cháu mua đi rồi khoai đây nó mẹ ô lại có bye bye